คืนนี้เป็นคืนที่3นะครับที่เราจะมาหาแมงจีนูนกัน คืนนี้มันน่าจะเบาขึ้นนะครับเพราะว่าคืนที่2นั้นเริ่ม ที่จะเบาขึ้นละ แต่นี้ก็ยังเห็นนะครับอันนี้คือต้นกัปรูบี้ครับ ยังมีอยู่นะครับนี่ครับ นี่ครับ กำลังกินกันอยู่เลย นี่ โอ้โหนั่นยังเพียบ กำลัง เดี๋ยวเราจะพาไปดู ต้นพลับช็อกโกแลตนะครับ ว่ามันยัง เยอะอยู่หรือเปล่า อันนี้ Black Beauty ไม่มี เบอร์เนเกอร์ก็ไม่มี อันนี้สายพันธุ์แมท ไม่มีนะคืนนี้ไม่มีละ แต่เหลือแต่ก้านนะครับ นี่ คืนแรกโดนน่าจะ ก่อนหน้าที่เราจะมาเก็บก็เหลือแต่ก้านแล้วแล้วก็ต้นนี้โอเคต้นนี้ก็ไม่มีนะครับ ต้นนี้รู้สึกว่ามันน่าจะติดลูกเพิ่มนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ นี่ครับ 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 น่าจะติดลูกเพิ่ม ถือว่าไม่มีนะครับคืนที่3เนี่ยแมงจีนูนไม่มีแต่ว่า มันไปอยู่ที่ต้นอื่น อันนี้พลับช็อกโกแลตเพาะเมล็ด ยังมีอยู่ไหมไม่มีนะครับ แต่มันจะไปอยู่ที่ต้น กับรูบี้นะครับเดี๋ยวเราจะกลับไปดูที่ ต้นกับรูบี้ โอ้ทางนี้ นี่ครับ เห็นไหมครับยังมีครับยังใช้ได้อยู่ ยังเยอะอยู่ กับรูบี้กำลังมีดอกนะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยววิธีการเก็บ เราก็จะใช้วิธีการเขย่า หล่นนะตอนนี้หล่นแล้ว บินกันทึบเลย โอเค ทีนี้ก็เก็บที่มันร่วงครับ เห็นไหมครับ ผมจะเก็บใส่ขวดไปให้ไก่นะครับ นี่ นี่ครับ คืนแรกนี่เต็มเลย แต่ว่าคืนหลังๆ นี่มันเริ่มลดน้อยลงแล้ว นี่ครับ